รีวิวอัปเดตใหม่ของเกม Learn The Heart เวอร์ชัน0.2.3 เวอร์ชันใหม่ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผม NNplayH3N วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Learn The Heart เวอร์ชัน0.2.3 นะครับ ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มมาจากเวอร์ชันที่แล้วมากนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปรับชมรับฟังดูกันได้เลย อัปเดตแรกของเวอร์ชันนี้นะครับก็คือมีการเพิ่มสล็อตของแต่ละช่องของการเซฟเกมมานะครับในการเริ่มเกมเราก็จะต้องเลือกสล็อตในการเซฟเกมนะครับซึ่งเวอร์ชันเก่าก็จะไม่มีนะครับก็คือเซฟช่องไหนช่องนั้นแต่เวอร์ชันนี้ก็คือมีสล็อตให้เราเลือกนะครับว่าจะเซฟช่องไหนนั่นเองครับก็อัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มปุ่ม achievement หรือว่าภารกิจความประสบความสำเร็จของเรานะครับในการทำ mission แต่ละอย่างก็คือมีมินิเกมเล่นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าทำประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างนะครับเราก็จะได้ achievement ของแต่ละหัวข้อมานั่นเองนะครับอัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของปุ่มเดินของเราหรือว่าปุ่มอนาล็อกของเราเนี่ยตามที่เราต้องการได้เลยไม่ว่าจะเลื่อนไปซ้ายเลื่อนไปขวาเลื่อนไปตรงกลางแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเลยนะครับซึ่งมันเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับอัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มอารมณ์ของตัวละครผู้หญิงนะครับซึ่งก็จะมีทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ปกติและก็อารมณ์เสียนั่นเองนะครับส่วนอัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มสถานที่เพิ่มมาใหม่2ที่นะครับก็คือห้างและก็ร้านคาเฟ่นะครับซึ่งห้างเนี่ยจะมีที่ขายพวกของที่จะให้ผู้หญิงนะครับเป็นพวกเพชรพลอยต่างๆสร้อยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสามารถนำผู้หญิงมาเดทได้นะครับซึ่งจะมีมินิเกมเพิ่มมาในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ร้านคาเฟ่เนี่ยก็จะมีให้เราซื้อพวกขนมไปเพิ่ม energy กับตัวเรานั่นเองนะครับอัปเดตต่อมานะครับมีระบบการใช้เวลาร่วมกับสาวๆนะครับหรือว่า spend time กับเธอนั่นเองนะครับ ต่อมามีการอัปเดตเพิ่มฉากเซตในสถานที่ต่างๆของสาวๆบางคนนั่นเองนะครับอัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มมินิเกมมาใหม่นะครับนั่นก็คือมินิเกมยิงปืนนะครับแล้วก็จะมีการสอนเล่นเบื้องต้นของทุกมินิเกมด้วยนะครับว่าเล่นยังไงเล่นยังไงให้ผ่านไม่ผ่านยังไงนั่นเองนะครับฉากเซตมีระบบลูกเล่นมากขึ้นนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตต่างๆของเกม Learn The Heart เวอร์ชัน0.2.3 นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะมาอธิบายในส่วนเพิ่มเติมนะครับว่าอัปเดตแต่ละอันนั้นมีอะไรบ้างนะครับมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้เป็นฉบับรวบรัดนะครับก็ไปดูกันเลย และก็ใครจะโหลดลิงก์ใต้คลิปนะครับ description นั่นเองครับผมอารมณ์ต่างๆของตัวละครนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตอนที่แบบห่างหายจากเธอไปสักระยะหนึ่งนะครับก็คือแบบเมื่อเราเดทจากเธอแล้วเราทิ้งเธอไว้ประมาณ 3-4 วันหรือว่าเป็นอาทิตย์เนี่ยเธอก็จะอารมณ์ไม่ดีนะครับซึ่งวิธีแก้ก็คือเราต้องไป spend time กับเธอหรือว่าใช้เวลาร่วมกับเธอนั่นเองนะครับส่วนมีอีกวิธีนึงนะครับอันนี้ไม่ใช่วิธีของการห่างหายก็คือประสบความไม่ประสบความสำเร็จในเดทแรกนะครับหรือว่าไปเดทกับเธอแล้วไม่ทำให้เธอประทับใจนะครับเธอก็จะเกิดการอารมณ์เสียนะครับซึ่งวิธีแก้ก็แบบเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมลืมบอกนะครับ spend time นี้มันจะเกิดช่วงเวลาตอนบ่ายนะครับซึ่งเธอจะอยู่ในสถานที่ต่างๆซึ่งเราต้องหาเธอให้เจอใน map นะครับซึ่งเธออยู่ไม่กี่ที่หรอกต่อมานะครับมินิเกมใหม่นะครับเล่นยังไงนะครับมินิเกมใหม่เป็นการยิงปืนนะครับซึ่งค่อนข้างสนุกมากนะครับซึ่งวิธีการเล่นก็คือเราต้องยิงผีที่จะวิ่งมาตีเรานะครับซึ่งมันก็จะมีกระสุนทั้งหมด6นัดนะครับเมื่อกระสุนหมดเนี่ยเราก็ต้องกดให้ตรงลูกศร ที่มันขีดไว้นั่นเองครับให้ตรงช่องกับที่มันขีดไว้ แต่ถ้าเรากดไม่ตรงเป็นยังไงครับก็มันก็จะ reload นานขึ้นนั่นเองครับต้อง reload ให้ตรงช่องแล้วก็อาจจะเสียเวลาในการยิงไปครับให้ดีก็คือกดให้ทันดีกว่านั่นเองนะครับต่อมานะครับลูกเล่นในการเซตนะครับลูกเล่นในการเซตอันนี้ค่อนข้างที่จะ advance นะครับก็คือมีการต้องใส่หูฟังแล้วจะมีเสียง 3D นะครับซึ่งจะมีปุ่มอนาล็อกขึ้นมาตรงกลางนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกทิศทางของเสียงได้ไม่ว่าจะให้เสียงมันขึ้นบนไปล่างอยู่ตรงกลางไปซ้ายไปขวานะครับหรือว่าจะเป็นเสียง 2D หรือเสียง 3D แล้วแต่เราเลยนะครับซึ่งมีลูกเล่นมาใหม่เนาะต่อมานะครับอารมณ์ของผู้หญิงตอนมาบ้านเราตอนเราชวนมาที่บ้านหรือว่ากด come over เนี่ยเธอก็จะมีหน้าตาที่คัดเขินนิดนึงนะครับให้อินกับความเป็นจริงเลยเนาะซึ่งเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะน่ารักพอสมควรครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Learn The Heart Version 0.2.3 นะครับช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะพอดีผมเพิ่งว่างจริงๆมีเกมที่จะลงประมาณ 3-4 เกมก็แต่ไม่มีเวลาอัดเนาะก็ไปทำความเข้าใจกับระบบเกมอยู่แล้วก็ค่อยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง NNP เห็นกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ